า Tropico มันจะ เอ่อ เป็นเกมแนวแบบสร้างบ้านสร้างเมือง แล้วทีนี้ มันก็เล่นยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเอะอะก็จะแพ้จะแพ้ทีนี้ ก็เลยบอกเอออ่ะมาเล่นด้วยกันดีกว่า โอเค เรามาเริ่ม เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า นี่คือเกม โอเค new game ตึ๊บ ทำไมไม่ให้ new game อะ Full screen ดี เอช เอช เกิดอะไรขึ้น New game ถ้า tutorial มันก็แค่ติวธรรมดา แคมเปญนี่ไม่เล่นอ่ะ ขี้เกียจ เล่น sandbox อันนี้สร้าง สร้างเขาเรียกอะไรวะ ครอบครัวไว้ มีสาม อันนี้ อันนี้เล่นไปเยอะละ มีทายาทห้าคนเลย เยอะแยะ เยอะไปหมด เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้มันจะแบบเถื่อนยังไงเนาะ จริงๆมันเป็นเกมที่แบบเออน่ารักดีนะ อ่ะ เริ่ม Game setting มันก็จะมีให้เลือกเป็นแบบ เอ่อ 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 อันไหนเดีย ถ้าเป็นแบบแบบ random เนี่ย generate นะ มันก็จะแบบ เมืองมันก็จะแบบเป็นเกาะแบนๆกลมๆธรรมดานะ มีขนาด tiny large เลยฮิวเฮออะไรไม่เอาอะ cancel ไป เราเลือก map ที่เราชอบดีกว่า นี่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 อันนี้ อันนี้ก็สวย แต่ว่าพื้นที่ตรงที่เป็นภูเขาเนี่ยมันเสีย เสียเขาเรียกอะไร เสียพื้นที่ไปเยอะ อันนี้ก็โอเคนะ เป็นแบบมีภูเขาล้อม อันนี้มันแบบเหมือนเมืองเมืองมันจะเล็กๆหน่อยอะแต่ว่า อืม ที่เล่นบ่อยคืออันนี้ แบบอันนี้มันจะกว้าง ส่วนอันนี้มันจะขึ้นไปเป็นภูเขาอันนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันว่ะ ส่วนอันนี้มันไม่สวยไม่เอา อ่ะ เล่นแบบนี้ดีกว่า โอเค อ่า เริ่มต้นเมืองเนี่ย มันจะมียุคให้เลือกเนี่ย มีตั้งแต่ colonial ยุคสงครามกลางเมือง ยุค เอ่อ สงครามโลก Cold War นี่ก็สงครามเย็น ช่วงแบบคิวบาอะไรเงี้ย แล้วก็ยุคใหม่ Modern Time ถ้า Modern Time นี่ก็ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ขึ้นไปใช่ป่ะ ชอบเล่นเป็นยุค Cold War เนี่ยกำลังดี แต่ถ้าเป็น World War มันก็ ไม่เคยลองนะ เออเออลอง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  โอเค ต่อไปเรามาดูเริ่มต้นเงินเราเอาแบบโกงสุดก็คือแสนหนึ่ง Unlimited นี่มันจะชั่วไปหน่อย ห้าหมื่นนี่น้อยไป แสนหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็ ระบบเศรษฐกิจเอาปานกลาง เอ่อ เขาเรียกอะไรเนี่ย การเมืองก็ปานกลางแล้วกัน หายนะก็ไม่ค่อยมี Victory by point ไม่ต้องอ่ะ ชนะโดยคะแนนไม่เคยได้อะ เอาชนะด้วยเงินดีกว่า ให้ได้เงินล้านหนึ่งนี่แม่งยากชิบหาย โอเค ต่อไป construction ก็คือใช้เงื่อนไข มีอะไร Aerodrome อะไรวะ Aerodrome Nuclear Power Plant เอา space ดีกว่า โอเค เริ่มเลยดีกว่า ก็ลองเล่นเกมนี้ดูแล้วครั้งสองครั้งรู้สึกว่า ตัว Engine มันก็สวยดีนะ ใช้ได้ อ่ะ ซูมเข้าไป เออ เห็นเปล่า ตัวละคร เป็นคนอะ เดินกันดุบดับดุบดับ ก็ใช้ได้อยู่ ผู้คนน่ารักดี อ่ะ เริ่มแรกเลย เราทำไงก่อน เริ่มจากสร้างบ้านเพิ่มก่อน เพราะว่าคนมันไม่มีบ้าน มันจะไปสร้างกระท่อมอยู่กัน มันก็จะเป็นกระท่อมง่อยๆ เนี่ย เริ่มละอ่ะละ เริ่มมีกระท่อมง่อยๆโผล่มาละ เรารีบสร้างบ้านให้มันอยู่ก่อน นี่ สร้างเพิ่มอีกสักสามหลัง ตึ๊ดตึ๊ด โอเค ทีนี้คนมันก็ยังมีอยู่ตรงนี้แหละ เราก็เช็คตรงนี้ เช็ค มี homeless ห้าสิบสองคน ก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไป ทีนี้เรามาทำให้ครอบครัว เอ่อ บ้านเมืองเรามีความสุขดีกว่า เอาละดูภาพรวมของเมืองซิ โอเค มีหมอกด้วย สวยเชียว ใช้ได้ น้ำทะเลใสแจ๋ว มีปลาตรงนี้ อ่า แล้วมีน้ำมันตรงไหน ไหนดูสิ น้ำมัน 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 โอ้ย จะอ้วก น้ำมัน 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 เออ ไม่มีน้ำมันหรอวะ อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาเริ่มที่เมืองของเราเนี่ยแหละ โอเค อ่าแหละ เริ่มมีกระท่อมปลายนาโผล่มาเยอะแยะ ทีนี้เราทำให้คนมีงานทำกันก่อน แผนที่เอา เอ่อ สร้างถนนขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเราดูซิว่าจะ เอ่อ เลี้ยงสัตว์หรือปลูกพืชอะไรได้บ้าง อันนี้คือเลี้ยงสัตว์ ให้เลี้ยงเฉพาะตรงที่มันเขียวๆเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ เป็น มีแพะ มี cattle cattle นี่คืออะไรวะ วัวควายเหรอ ลาม้านี่เลี้ยงเอาขน ส่วนหมูนี่ก็เลี้ยงเอาเนื้อ เราเลี้ยงอะไรดี เลี้ยงหมูแล้วกัน ให้คนมันกินเนื้อเนื้อหางนะ อ่ะ เลี้ยงแบบตับ นี่ พอเรากดจะสร้างปุ๊บ มันก็จะสร้างแบบนี้ แต่ปัญหาก็คือมันช้าใช่ไหม แต่ตอนนี้ construction site มาละ เราอยากจะเร่งมัน เราก็กด quick build ปุ๊บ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  เสร็จ ปึ้ง เรียบร้อย เข้าไปดูสิ มีคนทำงานกี่คน สี่คน โอเค นะ ทีนี้เราก็ดูว่ายังมีคนว่างงานไหม มีคนว่างงานไหม unemployed สามสิบสอง แสดงว่างานไม่พอ โอเค เราก็ต้องสร้างงานเพิ่มให้คนมาเยอะๆ เรามาดูตรงนี้กัน มีต้นไม้ มีต้นไม้เราก็ทำเป็น lumber logging camp ตัดไม้กัน ตัดตัดไม้ แต่ logging camp ตรงนี้มันน้อยไป เราขึ้นมาทำบนนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรไกลหน่อย นี่ สร้างนี้เลย เอาไม่ได้ ทำไมอะ Far from road network เอ่อ ไม่ได้อีก ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ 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 โอเค logging camp ปักเขาให้ อ่ะ เอาถนน ถนนมาหน่อย ปึ๊บ โอเค ก็ให้เขาตัดไม้กันไปตรงนี้นะ construction site มาแล้ว มาสร้างเมืองกัน โอเค ทีนี้ก็ปล่อยเขาเล่นไป เรามาดูอย่างอื่นกันดีกว่า raw material ก็มีนี่ ปลูกผักปลูกพืช นี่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  เอา fish worm ทำประมง ไหนไหนไหน อ่า ต้องมีถนนนะ ถนนไม่ไม่ถึงก็ไม่ได้ แล้วนี่มาสร้างบ้านอะไรตรงนี้วะเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ลบทิ้งไป โอเค มีประมงเรียบร้อย อันนี้อะไร ข้าวโพด ข้าวโพดก็ให้คนกินนั่นแหละ มันส่งออกไม่ค่อยได้นะ มันไม่ค่อยมี ทีนี้เรามาดูเขาแนะนำอะไรบ้าง เขาแนะนำว่าให้สร้าง tenement tenement คืออะไร ก็คือเป็นห้องแถวอะ เราก็สร้างห้องแถวให้คนอยู่แทนที่แบบ สลัมตรงนี้ไป ให้คนอยู่ อ่ะเริ่มขายของแล้ว มีเรือมา ขายของได้เท่าไหร่ไหนดูดิ ขายอะไร ข้าวโพด สามพัน เนื้อ ห้าร้อย เป็นเศษสี่พัน แต่โดนอะไรไปวะนี่ทำไมเหลือแค่สองพันเนี่ย ตลก โอเค เรามาสร้างเมืองกันต่อ ทีนี้เรามาดูเศรษฐกิจดีกว่า เศรษฐกิจ politics เศรษฐกิจ คอร์รัปชันเป็นหมื่น เอาเงินไปไว้ตรงไหนเนี่ย หมื่นสองเนี่ย ให้ตายสิ tourism ไม่มีเลย power open job ไม่มี อ่ะ โอเค งานไม่มี งานหางานให้คนทำก่อน อ่ะ เปิดร้านอาหาร ให้คนแบบกินอาหาร จะได้แบบ ไม่ฟุ้งซ่านเนี่ย อ่ะ สร้างไป ตรงนี้สร้าง tenement เพิ่มก็ได้ตังค์ยังพอมีอยู่ไม่เป็นไร ให้เป็นชุมชนไป ชุมชน ตึง เอ่อ ตึง นี่อ่ะ คือ ไอ้ห้องแถวหรืออะไรพวกเนี้ย มันสร้างโดยที่ไม่ต้องติดกับถนนก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องแบบอยู่ใกล้กับ การคมนาคมนิดนึง คือคนก็จะเดินไปถึง เผื่อตรงถนนเนี่ยจะได้เอาไว้สร้างพวกสาธารณูปโภคที่ ที่สำคัญอย่างเงี้ย อ่ะ นี่ อา grocery ร้านขายอาหาร อันนี้จำเป็น เอาไว้บนนี้อันหนึ่ง เอาไว้เป็นแหล่งกระจายสินค้านะคะ อ่า country house ตรงนี้สร้างไม่ได้ละ สร้างทับ ไอ้ มันก็ไปปิ้นสร้างตรงนู้นต่อ ดูมันดี ดูมันดี อืม เราสร้างบ้านให้มันอยู่ มันก็ไปอยู่ตรงนู้นเนี่ย อ่ะ แสบมากเลย ไอ้หลังเล็กๆพวกเนี้ย ไอ้สลัมเอ้ย โอเค ทีนี้เรา มาดู ผู้คน happy ไหม ดีขึ้น happy overall happy โอเค ใช้ได้ ยังมี homeless อยู่ ยี่สิบห้า คนช่างมัน งานพอทนละ unemployed ยี่สิบห้า ก็ไม่เสือกไปสมัครหรอวะ งานเนี่ยฮะ เปิด ยี่สิบหก unemployed ยี่สิบห้า มึงก็ไปสมัครงานดิ เราสร้าง plantation เพิ่ม นี้เราจะสร้าง cotton อยากจะเขาเรียกอะไร ทำ เครื่องเขาเรียกอะไรวะ เครื่องนุ่งห่ม textile mill เอาไว้ สร้างใกล้ๆกันไป โรงงาน ตึงตึงทำไมสร้างไม่ได้ unexplored territory ตรงนี้ยังไม่ได้ผ่านการบุกเบิก เข้าไปสร้างไม่ได้ เอาถนนไปก่อนแล้วกัน แล้ว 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 เดี๋ยว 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 เฮ้ย อันนี้ไม่เคยเล่นว่ะ มันเป็น unexplore เกิดอะไรขึ้น ไหน เรามาดู research กันดีกว่า White flag เอ้ย จิ้มอะไรไปเนี่ย อ๋อ power plant อ๋อ นี่เราเล่นยุค World War นี่หว่า ตาย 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 ลืมไปว่าเล่นยุคแบบเก่ามาก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตามนั้น อันนี้จะเป็นเหมือน mission ให้เราจิ้มเข้าไปเลือก เลือกเข้าไปดูว่า เออจะทำภารกิจอะไรนะ อันนี้ก็บอก President เรามีข้อมูลเกี่ยวกับสงครามครั้งใหญ่ที่เราต้องเตรียมตัว อันนี้เป็นข้อมูลที่อาจจะผิดพลาด เออเราควรจะเตรียมตัวสำหรับเรื่องที่จะเกิดขึ้นนี้นะ ก็คือให้สร้างสอง barrack สอง barrack คืออะไร อะไรวะ ค่ายทหารนะ โอเค มีตังสร้างเลย นี่ barrack barrack ไม่ใช่บารักอุบามานี่ สร้างสองอัน สร้าง เอ่อ ตรงนี้มันติดอะไรวะ อ๋อ มันติดเนินสร้างไม่ได้ เราสร้างในพื้นที่นี่ อ่ะ สร้างนี้ก็ได้อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งสร้างแถวๆนี้กันนี่ โอเค ชอบสร้างเมืองแบบแน่นๆ โอเค เรามาดูเมืองกันดีกว่า ตืดตืดตืดไม่มีใครดู stream เราเลย เออ โอเค ทีนี้เราก็ปล่อยเมืองมันรันไปก่อน อ่า ทำไมการก่อสร้างหยุดนิ่ง ก็เพราะว่า เออมันไปสร้างอย่างอื่นอยู่อะดิ เอ่อ construction site มันไปสร้างอย่างอื่นอยู่ใช่ไหม อ่า มันก็จะทยอยกระจายกันไปสร้าง เราอยากให้อันไหนสร้างเสร็จก่อนเราก็กด quick เสียตังค์เพิ่มอีกเท่านึง แต่ก็เสร็จเลย quick เรียบร้อย Fire and Brimstone High Council อะไรเนี่ย Future Draw to the of Red War สภาบอกว่าให้เราไปเข้าร่วมกับสงครามนี้นะ The winner is Franz Ferdinand โอ้นี่มันสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยเนี่ย The bookmark is talking bed ก็บอกว่าจะมีเขาแหละเออช่างมันเถอะ Send an assassin เอ้าให้ไปฆ่าฟรานเฟอร์ดินานด์เหรอ Somebody else kill him lost เอ้ย ส่งไปเลย ส่งใครไปฆ่าได้ General Agent นี่เอาหมอนี่ไป มั่วมากเกมนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูทรัพยากรอื่นๆของเกาะกันดีกว่านะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นสถานที่โบราณเนาะ โบราณสถาน แต่เรายังไม่ได้เข้าไปสำรวจก็เลยยังเข้าไปทำอะไรกับมันไม่ได้ เลยมาตรงนี้มีอะไรอ๋อนี่นี่นี่ถ่านหินจำนวนแสนสี่หมื่นแต่เรายังไม่ได้สร้างเหมือง สร้างหน่อยก็ได้มั้ง สร้างงานสร้างอาชีพอะเอาเหมืองมาตั้งปึกเข้าไป แล้วก็เอาถนน ต้องมีถนนนะ ถ้ามีสัญลักษณ์ลูกศรนี้ต้องมีถนน อ่า เอาถนนมา โอเค ภาพรวมของเมืองตอนนี้ ความสุขค่อนข้างสูง งาน สามสิบเก้า unemployed สาม โอเค ก็มีผู้คนทำงานหากินกันละ ไม่เท่าไหร่ ทีนี้ population ขึ้นขึ้นลงลง มี immigrate เข้ามาหนึ่งคนเองอะเกิดสอง immigrate หนึ่งโอเค ไม่เป็นไรอ๋อฮะภาพรวมของเมืองก็ค่อนข้างโอเค รถลาก็ธรรมดา มันเกมนี้มันไม่ได้แบบสดเน้นความสมจริงอะไรเท่าไหร่ ตัวละครตัวละครก็จะแบบ เออ นี่ดูเก่าอ่ะ นี่มันชุดแบบยุคโคโลเนียลมากเลยนะเนี่ย เออเรามาสร้างอย่างอื่นเพิ่มดีกว่าเอาไม่สร้าง อ่ะ Opera House มีความบันเทิงให้ชีวิต อ่ะ Opera House ปิ้ง Opera House ต่อไป ตรงนี้เหมืองอะไรเอ่ย โบไซต์คืออะไรวะ โบไซต์มีมาก็ขุดแล้วกัน อ่ะ มีมาก็ขุด ก็ขุดไป โบไซต์คืออะไรก็ไม่รู้ ลองดูแล้วกัน โอเค เมืองก็ค่อยๆเติบโต มีคนร้อยคนละ ตอนแรกจากเท่าไหร่วะ จากร้อยคนเป็นร้อยคน อ้าว มันไม่เห็นจะเพิ่มขึ้นมาเลย โอเค โอเค เฮ้ย ตอนนี้เป็น November แล้ว เรือมันก็จะเข้าเทียบท่าประมาณ สองสาม เดือนครั้งอะนะ ในเกมอะนะ เรือลำเล็กๆ ไหนดูซิเขาไปจับปลากันยังเนี่ย เรือจับปลามีไหม ไหนเรือหาปลาไปไหนหมด อ๋อ นี่ไงเรือหาปลาลำเล็กๆเนี่ย สองลำ น่ารักจัง โอเค ทีนี้เขาถามอะไรเราเนี่ย Tropical Away Election โอ้อยากจะเลือกตั้งเหรอ Primary Poll บอกว่าเราเนี่ยมีโอกาสชนะได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย คนจะโหวตเรา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะ yes โหวตเลยจ้า ส่งใครไปดี ส่งพ่อคนนี้ไปดีกว่า พ่อหนวดนี่ โอเค มันก็จะมีบอกว่าการเลือกตั้งจะเริ่มอีก สิบสอง เดือน เทมโมติโอ ของเราเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจอร์มันซินอะไรดิซินดา ชื่อประหลาดมาก จูเมอร์ซินดา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเค เอาละ เราเล่นมา